อ้าย อ้าย อ้าย
แม่นหยังอ๋อยเดี๋ยวนี้
จะว่ามันโด่งเหรอไป
โอ้ย อีศัลยกรรมใหญ่ <laughs> มาเฮ็ดซอยกูนี่เป็นหยัง
เฮ็ดหยังอยู่นี่
หยังนำดังนำคางปานนั้นอยู่นี่
เอ้า
โด่งมันก็สิโด่งแหละแม่ เขาเฮ็ดมางามพอแฮงแล้ว มันสิค่อยเป็นค่อยไปแหละแม่
อ้าย จะว่ามันงามบ่
มึงอยากเก่งคือบ่ไปเฮียนหมอพุ้น มาเสริมหน้าให้กูมันเซาเหี่ยวแล้วเป็นหยัง
อ้าย
ซอยกูนี่มันยังสิมีประโยชน์ไหม มันกระโด่งปานนั้นล่ะ มึงเจ้าโด่งจำใด
เอ้า
มึงสิไปโด่งฮอดเชียงใหม่พุ้นบ่
มันงาม
มันก็ส่ำนั่นล่ะ
งามไป
ใส่กันน่ะ ทางซ้ายกันน่ะ คืออ่ำอยู่แต่ละทางซ้าย ทางขวากันน่ะ ทางขวามึงบ่จักขวาจักซ้ายตินี่ โอ้ คือนางเอกช่อง 3 อยู่
อีหยัง
ทางหน้ากันน่ะ พอเบิ่งจักหน่อยอยู่ดอก พอเบิ่งอยู่
อ่ำใดคืออ่ำใด
ก็อ่ำนางเอกพุ้นละเนาะ
ติ
มันคืออยู่ เออ นี่คืออ่ำอยู่นี่
ติ
ทางนี้ก็คืออ่ำ
เออ
ทางนี้พอเบิ่งจักหน่อย
ขนาดมองหน้าตรง
เอา มันก็บ่ทันได้ดี
โอ้
นี่ นั่น มันก็บ่ทันได้ดีปานใด บ่โดนดินี่ งามแท้ๆ เชื่อกูนี่
สิงามไป
งาม มึงเฮ็ดมามื้อใด
ข้อยเฮ็ดมาได้ 11 มื้อนี่
11 มื้อนี้เห็นบ่ นับไปอีก 3 ปีเข้าที่เลย มึงเฮ็ด มื้อนี้ว่านั่นนับไปอีก 3 ปีเข้าที่
คือสิว่าโดนแท้อ้าย มันก็โด่งอยู่นี่แหละนั่น
ไม่ มันก็ต้องใช้เวลาแน่ล่ะเนาะ
ป๊าด ตั้ง 3 ปีพุ้นน่ะ
เอา อยากงามก็ต้องอดเอาล่ะเนาะ มันก็สิค่อยเข้าค่อยเข้าล่ะแม่เนาะ
มาเว้าเป็นตาหน่าย
ตั๋วจังได๋ก็เสียเนาะ อ๋อย มันจังเสียคนไวเนาะ
เอ้า เจ้าว่า 3 ปีเนาะ ก็สิให้ท่าโดนแท้ซั่นดอก
มันบ่โดนปานนั้น มึงเบิ่งเลย มันสิค่อยยุบมื้อละเล็กละน้อย มันสิถึงอาทิตย์หยังมันสิดี มันสิงาม
เอ้า อ้าย เจ้าว่าเจ้าตั๋ว เว้าอยู่นี่เจ้าตั๋วข่อยติว่ามันโด่ง ว่ามันงาม
เอาก็งามอยู่นั่นล่ะ มันก็โด่งส่ำนั่นล่ะ
เจ้าตั๋วบ่
บ่ได้ตั๋ว มันก็งามปานนั่นล่ะอ๋อย
<laughs> อีหลีติ
จริงๆ เหมือนอาซ้อเลย มั่งจมูกเหมือนอาซ้อเลย
อะไรเป็นอาซ้อแล้วเนอะ
โอ้ย สะดิ่งสะดิ่ง